มีคนหนึ่งที่ไม่ได้ใส่กางเกงในเลย
ใช่ เขา
แล้วเนลลี่ไปมองอะไรตรงนั้น
วันนี้นะคะเด็กๆมีกิจกรรมทำคิ้วซูชิ
เราเข้ามาอยู่ในห้องของคนญี่ปุ่นเลยอ้าวนักเรียนตั้งใจเรียนกันนะครับ เราต้องระวังมีดด้วยนะอย่าเอาไปฝากไว้ที่อกใครนะ ปับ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  อันนี้เนลลี่เหมือนทำกบนะ โอ้โหซูชิจานหมุนเอ้าโอ้โห นี่จนหมุนจนหูหลุดเลยนะครับทีนี้
โอ
เฮ้ย้เขาทำอะไรกันนะครับแม่ปูเป้
วันนี้เขามีพิธีประเพณีค่ะ แต่ประเพณีอะไรไม่รู้ว่าบังเอิญมากเราเดินมาเจอ
เป็น festival อะไรสักอย่างเกี่ยวกับตลาดปลาแถวนี้นะตอนนี้เราอยู่กันที่
เราอยู่ในย่านกินซ่าโตเกียวญี่ปุ่นค่ะ
โชคดีมากเลยนะได้เห็นอะไรแบบนี้ในญี่ปุ่น
สวยสวย ใช่มาตั้งหลายทีไม่เคยเห็นนะไม่เคยเจอ ข้างหลังมีอะไรอ่ะโยนี่คือปลาเหรอหัวปลา
เป้มองสิ่งนี้ว่าเป็นปลาเหรอ
เอาก็บอกเป็นวิธีเกี่ยวกับปลาโยว่าอะไรสิงโตเหรอ
ไม่รู้สิแต่ดูมันไม่น่าจะใช่ปลาป่ะ
สิงเหรอ ปลามังกรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนเขาจะแบกไอ้พวกนี้ไปกันนะ
แห่เขาแห่
ดูเขาแต่งตัวกัน
โอ้ยข้างหลังนู่นนู่นเป็นเกี้ยวเลย
โอ้โหนั่นไงนั่นไงเขาแบกเกี้ยว นี่ไงเขาแบกกันมา อันนี้คือ เขาช่วยกันแบกนะ
ใช่คนแบกเยอะเลย
คือเห็นชุดเขียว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 เงี้ยถ้าคนที่อยู่ที่แบกนะหมดแรงเขาก็จะเปลี่ยนกันออกมา
หรอแต่คนเยอะมากเลยนะที่อยู่ข้างใต้อ่ะ
นี่ดูสิ เนี่ยแบกกันออกมา ดีมากเลยได้เห็นอะไรแบบนี้
ใช่
แต่เรากำลังเดินทางและกำลังสูญเสียสมาชิกเพราะ
ตรงนี้เลย รออยู่ตรงนั้นค่ะ
อ๋อยัง
ไกด์ของเราใส่หมวกสีแดง
เจอแล้ว เพราะวันนี้เราเดินทางมีไกด์นำทางด้วย
มีคนหนึ่งที่ไม่ได้ใส่กางเกงในเลย
ใช่ เขาใส่เขาไม่ได้ใส่เสื้อเขาใส่กางเกงในใส่ผ้าสีขาวบางๆอยู่ข้างล่าง
จริงดิ อ๋อเขาเรียกผ้าเตี่ยวอะไรอย่างงี้ป่ะ
แล้วมันก็มีอีกคนหนึ่งใช่ไหมที่ใส่แต่เสื้อไม่ใส่กางเกงไม่ใส่
แ
ฮะป้าไม่เห็น
กางเกงใน
ล้วเนลลี่ไปมองอะไรตรงนั้นเขาให้มองเกี้ยว ไม่มองกาง
อะไร
ไม่อยู่ดีๆเขาก็มาใกล้ๆหนูมากเลย
เกงใน อ๋อ เราก็มองแต่เกี้ยวไม่ได้ไปดูกางเกงในเขานะ
ไม่เห็นแต่คนที่ไม่ได้ใส่เสื้อแล้วนุ่งข้างล่างเหมือนซูโม่อะจะเห็นไหมเขาแต่งตัวแบบญี่ปุ่นโบราณเนี่ย traditional
และนี่เรากำลังจะเดินทางไปไหนคะเนี่ย
วันนี้นะคะเด็กๆมีกิจกรรมทำคิ้วซูชิ
ไม่ไกลจากโรงแรมที่เราพักนะเราเดินไปกันได้จริงๆแล้วเราจะขึ้นรถไฟไปแต่พอดีเจอขบวนเมื่อกี้ก่อนทางไกด์ก็เลยแนะนำว่าเดินไปดูกันไหมใช้เวลาเดินประมาณ
10 นาทีคือถ้านั่งรถไฟก็แค่สถานีเดียว
อ๋อแถวนี้เขาเป็นตลาดปลาไงอย่างที่บอกอ่ะ festival เมื่อกี้ก็เลยจัดกันแถวนี้
ใช่ เกี่ยวกับปลา
ดูสิ ปลาเต็มเลยเขาบอกว่าที่นี่มี
ปลาสด
ซูชิซาซิมิแบบสดๆทำกันตรงนี้เลยนะ
นี่โต๊ะยืนกิน
ซื้อจากร้านตรงนี้นะแล้วก็มานั่งมายืนกินตรงนี้ เราเห็นฝรั่งยืนกินกันนะแล้วก็มีเบียร์ในมือ กินกันอย่างอร่อยอร่อยบรรยากาศดีเหมือนกับเพิ่งเปิดร้านกันเลยเนี่ย นี่เมนูจะบอกว่าเดินไปเนี่ยก็กลิ่นหอมฉุยมาก
นี่ไงเขาเผากันตรงนี้เลยเนี่ย
ปลาไหล โอ้ดูปลาไหล หอยเชลล์
อู้หอมเขาแกะกุ้งกินอยู่เมื่อกี้
หอมมาก เมื่อกี้เห็นก้ามปูอลาสก้าแบบกล้ามใหญ่ๆเลยนะ
ปูเข้าฟิตเนสกล้ามโต
เขากิน sea urchin ด้วย
ปลาหมึกโอ้
โอ้ยหอยตัวอย่างใหญ่นะจริงๆญี่ปุ่นมีแต่ของอร่อยนะคือรู้สึกว่าเป็นประเทศที่มาเที่ยวแล้วของกินถูกปากแทบทั้งนั้นเลย ร้านที่ทำซูชิอะซูชิก็ต้องเป็นปลาไงเลยมาอยู่ในนี้หรือเปล่าที่จะมาทำคิ้วซูชิเนี่ย
ใช่ ใช่เออใช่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 
คิ้วซูชิเนี่ยมันจะออกมาแบบน่ารักเลยนะทำมาแบบเป็นดอกไม้เป็นสัตว์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
สอนเด็กๆทำแล้วทำเสร็จเด็กก็กินเลย
อืม
จริงๆที่ผ่านมาเวลาเราไปเที่ยวอ่ะมันก็มีนะที่ว่าที่ที่เราเที่ยวมีตลาดปลาที่เขาฮิตไปกันแต่เราอ่ะไม่เลือกจะไปเพราะว่าเราไม่รู้ตลาดปลาเราก็นึกถึงตลาดแล้วมีปลาแบบบ้านเราไง
อืม อืม
เอ้ยถ้ารู้ว่ามาแล้วแบบมันเดินกินสนุกงี้ก็จะมานะ
Yes, New Year's Day, I had to make many of that and then prepare for the dishes. Yes, here. That's it.
อ้าวเนลลี่สรุปแปลให้ลุงโยฟัง
ก็คือเขาบอกว่าหนูอ่ะอธิบายไม่ต้องอธิบายค่ะ
อะไรนะจะเรียกว่าอะไรนะ
ไกด์ก็อธิบายให้เนลลี่ฟังอย่างละเอียดเลยเราก็ถามเนลลี่ว่าเนลลี่มาอธิบายแปลเป็นไทยให้ลุงโยฟังเนลลี่บอก คือไกด์บอกหนูว่าไม่ต้องแปลให้ลุงโยฟัง
เก่งมาก
เนื้อ เห็นหลายร้านก็มีเนื้อนะเขาก็เก็บมาจากทะเลเหมือนกันเนาะ
ใช่ บ้า
โอ้โห
อร่อยมาก ไหน
นี่นะครับสดๆเดี๋ยวแม่ปูเป้จะลองชิมเพราะว่านี่มาจากร้านนี้เลยนะ
น้องโอเดี๋ยวได้ไหม
นี่เพิ่งขึ้นมาจากท้องทะเลเลยนะงับ
อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
โยหอยอันนี้โตมากอ่ะ
หอยนางรมอย่างยักษ์นี่หอยเม่นหลายคนชอบกินนะ ถ้วย แม่พูดกับคนญี่ปุ่นครับ excuse me ถ้วยมีไหม
เพราะอันนี้คืออะไรหอยดิบ
หอยนางรมใช่เขากินดิบ
อร่อยปะ
ๆนี่ปลาไหลนะครับเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้แต่มาชิมตรงนี้เพราะว่าเราต้องรีบส่งเด็กนักเรียนไปเรียนละ
ไฟฟ้าแม้เดี๋ยวโดนช็อต
อาม่าก็ซื้อมาเหรอ
เงียบ
อร่อยมากอร่อยม
งำ อร่อย โอ้โห นี่ Japanese style โดยแท้เลยนะครับ ตอนนี้ เราเข้ามาอยู่ในห้องของคนญี่ปุ่นเลย อันนี้น่าจะเป็นบ้านเขาเลยแหละ แล้วเขาก็จัดสอนแบบนี้ นี่คือห้องของคนญี่ปุ่นเลยนะคะเนี่ยเขาอยู่แบบนี้เลย อ้าว นักเรียนตั้งใจเรียนกันนะครับ วันนี้เซนเซจะสอนแล้วนะครับ นี่มีผ้ากันเปื้อนนะครับ ให้เด็กๆ เซนเซเราชื่อมามิ
เซนเซแปลว่าคุณครู
เราต้องระวังมีดด้วยนะมีด อย่าเอาไปฝากไว้ที่อกใครนะ รู้ไหม
ใส่ฝั่งไหนอ่ะ ฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้
ชุบมา นี่
นี่ช่วยผู้ชาย
เนี่ยไทยแลนด์เคยมีเหมือนกันนะ
มีคนเคยมาเรียนกับเขาเยอะแยะมากมาย เพราะว่าเวลาเขามาสอนเนี่ยเขาก็จะให้เขียนชื่อ แล้วก็มาแขวนไว้ตรงนี้
เตรียมข้าวค่ะสำหรับทำข้าวปั้น
มันร้อน พัดให้ข้าวเย็น
พัดให้ระบายความร้อนของข้าวออกไป
ๆแล้วเหมือนกับจะให้ส่วนผสมเมื่อกี้เนี่ยเข้าไปเคลือบข้าว
ข้าวจะได้เงาเงาใช้นี่ใช้นี่
สวยงามอ่ะพัดนี่ข้าวร้อน
ทุกคนต้องช่วยกันพัดให้ข้าวเย็น
นี่เราก็ใส่ส่วนผสมลงไปแล้ว
ก็เหมือนแบบเนี่ยผงโรยข้าว รสต่าง
เขามี manual นี่ใช่ไหม
วิธี
อ๋อ นี่ manual ดอกไม้ นี่ manual แพนด้า ตอนนี้ก็พับสาหร่าย แบ่งสาหร่าย2แผ่นใหญ่เมื่อกี้ก็เป็น4แผ่นเล็กๆนะครับตอนนี้เท่าๆกัน นี่ได้สาหร่าย4แผ่นเท่าๆกันแล้ว ตอนนี้เริ่มแล้วครับต้องใช้งานฝีมือโดยแท้แล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ เด็กๆนี่ดูตั้งใจทำกันมาก ดูของ เมลี่ นี่ทุกคนมีฝีมือนะ เริ่มต้นได้สวยนะ หวังว่าเราจะเห็นจุดหมายปลายทางที่สวยงามนะ
เราได้ยินเด็กๆคุยกัน
ว่า
กินแล้ว
อยากกินแล้ว
ต้องเป็นแพนด้าด้วยเหรอ กินเลยได้ไหม
แล้วก็ม้วน ม้วน ม้วนแล้วก็ไปแปะข้างบน
Yes, that yes, you did good.
โอเค
Let's get the next
ทำ4อันเลย
And then please do four
ทำทุกอัน
ดูจากวิแววเราเนี่ยจะมาดูมีแววในการเป็นเชฟมากสุดเลยนะ
แม่ของเจมม่าก็ทำอาหารเก่งไง
ใช่ ตัดมาที่
ก็คงได้เลือดของแม่มาบ้าง
ตัดมาที่แม่ของอีกทั้ง3คน
ทำไม่เป็น
ไม่ได้ทำอาหาร นี่เดี๋ยวรีบบอกเสร็จเลยเพราะว่าหม่ามาทำอาหารอร่อยใช่ปะ
ใช่ค่ะ ที่อร่อยที่สุดก็คือเขาทำไข่
ไข่ต้ม
ไข่ดาว
ตัดมันทิ้งจบแล้ว
แต่แม่ทำอะไรอร่อยสุดอาหารนะ
I went down.
แม่สั่งอ๋อแม่ทำอร่อยทุกอย่างเพราะแม่สั่ง ปับปับปับ เฌอแตมครับเราทำซูชินะครับ
It's vegan.
เบาเบา
สวยแล้ว
โอ้โห
สวยเลยเหรอ
ดูของหนูสิคะ
โอ้ยแม่ ซ่อมได้สวยจริง
กลัวไม่ได้เข้าซีนเหรอลูกฮะ เดี๋ยวเราจะเลือก 4 อันเนี้ย2ชิ้นมาทำ eye อีก2ชิ้นมาทำ ear
คือตากับหูของแพนด้า
ทำให้มัน
เห็นของเซนเซไหมครับของเซนเซสวยมากเลย
เนาะก็หยิบมาแล้วว่างเหมือนกันนะทำไมของเซนเซแบบสีเหลืองเป๊ะนี้
You have pandas two eyes here, and then
ทีนี้เราจะใช้ลูกตา แล้ว
place both of this a little bit.
นี่วางเข้าไปตึ๊บเข้าไปนี่มองจากมุมนี้เริ่มเป็นแพนด้าแล้ว
Not straight line up.
เนี่ยเฌอแตมต้องก้มมอง
ของเฌอแตมเป็นตาชี้
นี่ตาต้องออกมาลักษณะนี้
ตายแต่มันตั้งตรง
Like a smiley みたいな。
ไหนดูซิให้ลุงโยดูซิของเนลลี่เป็นไง
ต้อง
เฮ้ยเนลลี่นี่ตัวอะไรเนี่ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
ซ่อมฝั่งนั้นให้มันสวยด้วย
ถูกต้อง เนลลี่น้องเล็กของเรานะฮะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป ขั้นตอนนี้น่าจะสำคัญพยดีๆนะลูกระวังนะลูก กดไว้
Rolling up.
อีกมือหนึ่งอีกมือหนึ่ง
ชั้นสุดท้ายเอาขึ้นมาประกบ อันนี้ไงมันจะเป็นหน้าแพนด้าแล้วตอนนี้
ค่อยๆวางเกลี่ยให้ทั่ว
One side of the seed put that on the rice. Let's close other seaweed on
เออแดงก็เออเนี่ยไม่ได้กันไม่งั้นมันจะเหลือ ต้องบีบให้มัน
ไหนโชว์ให้พ่อดูบ้าง
They use an rice
ข้างอ่ะ
เนลลี่ทำเป็นหน้าค่ะทำเป็นหน้า
อันนี้เนลลี่เหมือนทำกบนะ
ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยแต่เป็นเนลลี่จะเป็นเนลลี่อ่ะเป็นแพนด้าที่ทรงอย่างนี้เว้ยเฌอแตมแบบเป็นแพนด้าที่ทรงอย่างนี้แพนด้าเฌอแตมผมปะ
ไหนก็เข้าทำกันครั้งแรกไง
ใช่เขามีความ unique
มาเซนเซจะซ่อมดู
อ๋อนี่ไง
Make this tighter.
เซนเซบอกซ่อมยากซ่อมยากจัง
เจเซบอกว่าต้องต่ออีกคอร์สนึงซ่อมอันนี้ช่วยได้ไหมไหนขอดูหน้าหน่อย
ขอดูหน่อย
มีแววมีแวว
เออ
เดี๋ยวพ่อดูฝั่งนี้
ของ good แล้วก็ของ bad
เนลลี่ทำเสร็จแล้ว
ของไม่ดี
เองเราทำครั้งแรกไม่เป็นไรหรอก
อัน นี้ไม่ดี
เดี๋ยวเติมหูเข้าไปเนี่ยใช่เลยแพนด้ารอหูรอหู แล้วดูของเซนเซแล้วดูของเซนเซนะครับ โอ้ my god
เซนเซเซนเซทำเหมือนที่สอนหรือเปล่า มีเทคนิคเกินหรือเปล่าทำไมสวยจังเลย
เด็กๆทุกคนนะครับสีหน้ามีความมุ่งมั่น
Why is my ear like this?
นี่ก็กิน
Can I eat this one instead?
ไม่หนูกินเพราะว่ามันมีเยอะเกินไป
How do you oh
เราจะ
Ah!
หน้าไหนสวยคู่กับหูสวยๆหน้าไหนเละก็ใส่หูเละเข้าไป
อ๋อ
โอเค
อ๋อสวยเลยเฮ้ย
เต็มมากสวย
Nelly, you stepping on
ได้อยู่
ใส่เลย
เฮ้ยโอ้โหเนย่าไม่ธรรมดาวิน่ารัก
You can make
น่ารักน่ารักเก่งมากเก่งมาก
Faces.
นี่ของเซนเซ
Most of them are broken.
โอเคโอเค
Second
เฮ้ยสวยตัวนั้นสวยเฮ้ยขอชุดดูหน้าหน่อยเออตัวนี้สวย
อ่ะกดจมูก
เนลลี่เหมือนทำเป็นการ์ตูนแพนด้าเขาจะมีหลายๆ character
Baby bus
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับทุกคน ทุกคนเรียกว่าครั้งแรกสวยๆกันอยู่นะ
ของเฌอแตมมีความกึ่งเป็นลูกครึ่งหมีแพนด้ากับมิกกี้เมาส์
อ๋อเฌอแตมเขาใส่เฌอแตมเขาใส่สลาย
เราใส่สลายที่ตา
เป็นลูกตาดำแพนด้าจากสถานที่ต่างๆ ก็มารวบรวมกันตรงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้นี่ตอนนี้เราจะมีปาร์ตี้แพนด้ากัน ที่เราอยู่เนี่ยก็คือบ้านของเซนเซเลยเซนเซก็พักแบบนี้
ใช่
ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอนข้างหลังข้างหลังผ้าม่านเนี่ย
อยากจัดบ้านแบบนี้นะ จัดให้ดูแบบเป็นร้านอาหารเลยเก๋มาก
เออเด็กๆสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ สนุกมาก
สนุกกันทุกคนเลย โอ้ มีจานหมุนด้วยตรงนี้ โอ้โหซูชิจานหมุน แล้วนี่อะไรอยู่บนจานหมุนเนี่ย
หนูกินไปแล้ว
โอ้ยเอ้าโอ้โห นี่จนหมุนจนหูหลุดเลยนะครับทีนี้
Oh my god.
เอาหูหลุดอีกตัวนึง
ปาร์ตี้หูหลุด แต่ว่าหนูไม่ให้กินนะ
วาซาบิอร่อยเนาะแบบมันขึ้นจมูก
ขึ้นจมูกเลย นี่คือวาซาบิสดๆนะเขาทำเป็นแบบนี้
To make wasabi paste.
นี่
So this one, and then maybe finally
พี่โยพี่โยกลับเลยใช่ไหมนั้นน่ะ
Rice paddle じゃない Sweet.
เซนเซมีของที่ระลึกให้นะครับ เป็นนกกระเรียน เป็นนกกระเรียนไทยกับนกกระเรียนญี่ปุ่นนี่ มีสองตัวนกโอริกามิ มาจากไทยตัวหนึ่งมาจากญี่ปุ่นตัวหนึ่ง
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ